สบายด
สบายดีสบายดี
ีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิออกไปมะนาเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อันนี้เฮาสิออกไปมะนายามเช้าเนาะและปีใหม่สิไปยามงูเลยที่ปีใหม่ใส่ไว้กับบ่าวซุกน้องอันเนาะมื้อวานนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งวันสิได้อยู่บ่น้องนิวสบายดีพ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะสบายดีพ่อลุงแม่ป่านะ
เฮานี่
จะไปยิ้มบ๊ายบา
เบาม่วนๆไม่ไม่
ย
เอาอันดีๆดีล่ะ
เอาไหม สบายดีพ่อลุงแม่ป้า
บ๊ายบาย
อ่า
อุ้ย อุ้ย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 
เดี๋ยวมื้อนี้ปีใหม่สิเอาน้องนิวออกไปยามงูน้ำเนาะพี่น้องตัวนี้เอาไปน้ำเอาตัวนี้
เอาไป เอาไปเพิ่มอีก
โอ้เสริมสีใส่เนาะ
บ่ เอาเฮาใช้มีแต่สามอัน
แต่สือว่าน้ำล้างเขายังดำเนาะ
เออ ตัวนี้เป็นของบาซุกเนาะ
จื้อกันอยู่บ่ได้สปี
ซื้อมาแล้วบ่ได้ใส่เดี๋ยวปีใหม่สิเอาไปใส่
จื้ออยู่บ่
อันนี้เอามาไม้ก็ได้เนาะมันเท่าสีใส่เนาะ
เสือกมันต่างกันอยู่แล้วเสือก
เออเสือกมันต่างกัน
เสือกมัด
เดี๋ยวเราสิไปยามเขาใส่ไว้ตั้งสามอันจักสิถือจักบ่เนาะพี่น้องใส่ไว้ห้องโป่งจะว่าสิถือจักบ่โล
พนักงานเหรอว่าจ้ะ
โอ้ยปีใหม่ว่าส่งสิถืออยู่เนาะพี่น้องจนจนฟันแล้วเมื่อคืนฟันว่าไปยามไปยามงู
อันน่ะโดพาแวงเอาเดบ่สายกู
ข้อยบ่ได้เอาสายของเจ้าเลยเด้อ
ไปเอาติเด้อ
เอาแต่สาย iPhone ข้อยหั้นแหละ <laughs> แน่สวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี
ไปเนาะเดี๋ยวเราไปยามงู
มาไว้นิ้วมา
มื้อนี้ปีใหม่เอาโกโปรถ่ายเนาะให้น้องคิดฮอดโกโปรแฮง
โอ้
เลยเอาโกโปรถ่ายเขาในหน้าก็เคี้ยวแล้วนี่เริ่มเคี้ยวงามเดี๋ยวเจ้าจะบ้านพุ้ยมื้อใดก็เหลือจ้อย
เข้าไปบัตร
มื้อมื้อซืนเนาะบ้านพุ้ยได้สองมื้อเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
งามเนาะเขาเนาะ
อืม แต่ว่าเขาหน้าตีนบ้านมันก็งามอยู่แล้วเนาะพี่น้องบ่หาแต่แบบบ้านหลาย
คือสิได้หลายเนาะ
เออ
ปีนี้
คือสิได้เขาหลายเนาะอยาก
ได้อยู่ดอกเพราะว่าน้ำบ่ได้ท่วมเด้
ได้เท่าไหร่อันกาว่าฐาน
ก็ว่าร้อย
ร้อย
สามสี่สิบพู้นแหละ
เออ
ถ้าน้ำบ่ได้ท่วมเนาะ
อิหยัง
ถ้าน้ำมาท่วมได้อยู่ดอกประมาณร้อยสามสี่สิบ
เป็นงัว บ่
เป็น <laughs> งัวบักซุกเคียบ้านนี้
โอ้เป็นงัวบักซุกเอาไปก้อยกุ้งบ้านนี้ฮะนะ
เป็นหยังล่ะ
โอ้เราก็เลยถาม
โอ
แม่เฒ่าแล้วทา
คะแนน
้
ม
แต่เราเห็น
ว่านี่บาวซุกเอาเป็นงัวออกมานะเนาะพ่อเนาะ
เหี้ย
<laughs> เป็นงัวเฮีย
แม่เฒ่าคำสิงเก็บ
เออไปถามเราไปถามเบาคำซิงเก็บเราก็เลยถามว่าเออมื้อวานนี่ออกมาหน้าเฮ็ดเป็นงัวเฮียบ่
เราบ่จักเคยว่าเป็นหนวดสุกี้อะ
อืมเพิ่นเอาเป็นงัวไปแล้วมันเฮียไปนิ้วไปยัง
นั่งนั่ง
ข้อยย่างมาแล้วเขาบ่ย่างตาม
นี่ว่าให้เอาเกลือโปกบ่เอายังไปได้อ่านของเออเราไม่เกลือโปก
ไปเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ป่งเนาะหม่องยามงูไปเดี๋ยวเราไปกันเลย แล้วก็ตอนนี้เขาก็หอดห้องโป่งเลยเนาะพี่น้องหอดโป่งพาเที่ยวใส่เด้ เดี๋ยวเขาสิย่างลงไปแต่ว่ามื้อนี้น้ำบกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ยังน้ำน้ำหลายกว่านี้มื้อนี้น้ำบกหน่อยหนึ่ง เอ้ยมีคนจอดรถไถทางไหนเดี๋ยวเขาลงไปยามกันเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่งว่ามันสิถืออยู่บ่เนาะไป ข้างหน้าพุ่นแหละ เออรถไถเขาจะเนาะเขาขามไปบ่ได้จะเข้าจอดนี่เนาะ ยังไว้นะน้อง ร้อยหลดละร้อยหนักเลย มาเลิกหลักลาร้อยร้อย เปียกเลยไปไว้ ร้อยน้ำไว้ ร้อยเลยไม่ต้องฮือดอกทรงค่ะ เปียกเลยเลย น้องนิ้วยานเปียกเนาะพี่น้องไม่ต้องไม่ต้องยานเปียกหรอกละ เล่นน้ำรอดร้อยเลย เออไม่สั่นแต่ว่า ร้อยน้ำบงมาเลย เออ เล่นรอด เออ
เอ้า
เออ ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สียาม เดี๋ยวอ่านถามอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวสียามมันจะสร้างกันเด้อ
อืม
อะไรถือขู่นิ้วของนิ้วเป็นคนถือขู่
นี่ถือว่า
ถืองาน
ถือว่าขังนะ
อ่ะ
ขังนี่บ่ถือ อ่ะน้องนี่เอานี่ใส่อย่าให้คู่ความเด้อ
อ่ะถืออยู่เนาะพอพี่น้องดังทำอีทมันถืออยู่เบื้องนี่ถือได้หลายมันหลายแต่
ใช่ เออก็ถืออยู่
อ่ะ
เอาไอ้บอกว่าอย่าให้คู่ความ
อันนี้ถือขู่นิ้ว ไปเข้าไปต่อรังที่สองกับรังที่สามเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปถอกที่ผัก
ถือโรดเอ็ดปีค่าอยู่ซื้อแหละ
อันถือได้บ่ โอ้น้องนี่ลอยน้ำที่ไหน ถือใจเนาะ รังที่สองกับรังที่สามสิถืออยู่ได้มืออ่ะ มือไปย่างก้อนก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาไว้อยู่ก่อน
ลงไว้ก่อนก็ได้
โอ้ยนั่น เอาไว้นี่แหละ
น้ำเลิศได้เลย มุดละน้องมุดเลิศ เดี๋ยวยามล้างต่อไปอุ้ยล้างนี่ไม่ได้ขี้ดินอันเลยถืออยู่บ่ได้ อู้ถือปลาอัน ถือปลา
เบิ่งมึงอย่าอย่ามาอัน คือว่าสั่นขี้ดินออกด้วย
ถือบ้าง มาละเต็มหน้า เดี๋ยวให้ไปเบิ่งอยู่โคกเนาะให้น้องมาถืออยู่
สั่นอีก
เออยามอันนี้เดี๋ยวจะใส่ ใครได้ยามกุ้ง สั้นอันเดียวแกอ้ายนัก นักหนักแบบนี้
ไปไปด่างบนสุดท้าย
ถือถืออยู่ <laughs> หน่อยนึง ล่างนี่บ่อยากถือเป็นไดบ่ถือสไตล์ครับ อ่ะถือ โอเค ยังล่างสุดท้ายเนาะพี่น้องยังหนึ่งด่างล่างสุดท้าย
ปี
ฮะ
มันสิตกเอาไปปลงไว้ก่อน คือว่าได้
คงไว้ใช่ปะ
พี่เอาปลงไว้พี่ก็ได้ ข้างหน้า หันเอาไปปลงไว้หมด หันก็ได้
เห็นเนาะ
อืม ถืออยู่บ่นี่
เออถืออยู่
เพราะว่าถ้าเราใส่อยู่อันนั้นแฮ่งสิถือ
ใส่ใส่
อยู่ในหนอง
เนาะ
อือ อันนี้เราใส่อยู่ทางมา ไปกูมา
อ่ะลองอย่างไปแกะหันมั้ง กูความ
อ่ะได้บ่
อึบ จะได้อยู่
เอาไป
อ่ะ อันไปสิไปเอาลังนะ
เอาถืออันนี้สิไปเอาหลัง
ไปเอาไป
ไปตรงนี้ไป เออให้เอาถือไม้ในดังนะฮะ เออหอมมะ หอมได้บ่
เอาไปวะ แต่ละอันเนาะ ไปที่ใส่กัน ไปน้องพี่น้องเดี๋ยวเราถึงเทิง ไปเบิ่งของเขาว่ามันสิได้ร้ายสำหรับกันซ้ำอ๋อ นี่ว่าพี่เนียว
ไปนิ้วนิ้ว
เอาไป เอาอะไรว่า
แต่อยู่
ซื้อได้ปะ ไป
ของไผของเฮาเอาตัวใหม่
แจงอยู่ปะ
อืม
ของเฮาตัวใหม่ก็มูเป็นตัว
เอานี่ก็ได้
ปีตัวหลังของเฮา
จืออยู่ดอกนะ
จักตัวใดคอยจำบ่ได้
ไปอันนี้โลด
เออเจอเสือกเอ๋ยจอย มันเสือกมันต่างกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขามาถอกเนาะพี่น้อง สามอัน กะล้างล้างที่ใส่เนี่ยเขาบ่ถือบนไหนเพราะว่า เขาบ่แน่ใจว่ามันย้อนว่าใส่อหย่างหรือ
บ่มันใส่บ่ถึง
โอ้น้ำมันไหลเนาะ
มัน
น้ำมันไหลแห้งมาจากมันก็ได้ ตัวนี้หีดังดังหน่อยบ่นี่ถือได้ดัง เนี่ย
โอ้ยบ่ถือปานใดหา
มาถือมาถือถือก่อนเด้อ เดี๋ยวแกะก่อน
พ่อลูกพ่อย่างย่างย่างมันมันตื่นนะฮะ
เพราะอะไรเนี่ย
ต้องไปใส่แถวหื้ออ่ะจะดำมือจัง นะ
แถวท้ายที่ยังมาพอถึงมันก็นั่งถึงได้กว่านี้เนาะ
อ่ะ ถือก็ได้กว่านี้ อันนี้โอ้ย สามอันบาสิบาสิเอาได้ได้ยังได้ก็บอก
บ่มันก็อาจจะเป็นอย่างน้ำมันขึ้นแล้วกุ้งมันก็เริ่มเบิดแนวมาจากมันจังบ่บ่ไรเนาะ
น้ำมัน น้ำมันขึ้นเนาะ นี่น้ำกระดึงโบกโบกหน่อย
แต่ว่าน้ำมันก็เริ่มบกแล้วเขาก็
อืม
แม่ แม่
ว่ามีปลาใหญ่เฮ็ดจังได๋
กะ
โอลางตัวนี้หันโตทำอีท
อ๋อตัวทำ ตัวทำอีทเวอร์ตัวที่สอง
ทำอีท
ที่สอง
ที่สองบ่มีขี้ดินเนาะตัวทำอีทบ่มีขี้ดิน
เออ ตัวทำอีทหันถือได้ แต่มันหลายอันเนาะหอยน้องมันก็ได้หลายอยู่ดอกนี้ก็ดีมันสามตั้งสามอันพวก
จามดัง
ข้าวยังนี่แม่ แม่ แม่ แม่
ยายาลูกไอ้เฮ็ด ปีงสิจับจะได้บัดหัน
เออ
ขึ้นมาลูกขึ้นมาอู้ปีปลาใหญ่เฮ้ย
ไปใหญ่ตัวนึง
สองสามปลาตะไซ
เห็นอยู่บ่แจงเรา
เอาสิ เอามา
ดังหนึ่งเนาะหอยน้องแจงบ่
แจ้งอยู่
ก็ได้เติบนะ
ได้เปิด
ก็ได้อยู่
เอาว่าปีนขึ้นมาไว้ปะโถ
มาหลังสองหลังสาม
ที่สอง
<laughs> มืออื่นแห่งที่สี่
ปืนสี่ดัง
ตีดังของเห่าอะไร
ยันแม่นบ่จ๊ะ
ดังของเห่ามันอันนั้น
เออเจ้า
อยากกินข้าวแห้งเดี๋ยวแม่
มันมีปลาอย่างนี้
ยังลูก
ล่างนี้ทำบ่ถือเบื้อง
เบื้องฟังบ่นี่
อืม
ดังสุดท้ายบ่นี่
ล่างทำอีทอืม
ดังที่หนึ่งบ่นี่ เบื้องฟังมันว่าถือเบื้องว่างมันถือ
นี่บ่ว่ามีปลาปี
แม่ชื่อขอกินหนึ่งแม่
ฮะ
แม่
อียะทีมเกือบบ่ฮะ
เด้อ
อันนี้
บ่ มึงปียังอยู่นี่ บ่โรคมันสิเน่าคัน
อ่ะย่อขึ้นตัวนี้
อืม
ดูหลังตีน
ไปไข่เลยนะมันน้อยหนึ่งตัวนี้
อุ้ยน้อยอีหลี
เบื้องเบื้องฟังมันมาถือเบื้องว่างมันถือเบื้อง
คอยใช้ดีๆมืออื่น
เออเหมือนอื่นใช้ดีๆเด้ออันเด้อ
มืออื่นใส่เบื้องเหือผู้ใช้เรียนกันโดด
เอาไปให้ซื้อเนาะ เสีย หาไม่บ่ได้ <laughs> ได้ได้
กับป้าวันนี้เคยงู
บ่เสียบ่ตากบ้านไปนี่เนาะขี้ขันซื้อมาเถียง
อืม อืม
เดี๋ยวของเขายังตากไว้นี่
ผักมันหนีนะผักมันเที่ยงเขาเนี่ย ได้อันได้
อ่ะ มาทางนี้บัดนี้
ของเขาสองอันนี่ ถ้าเราเอาแบบเออเสาของเขาไปใส่อีก <laughs> จากสิบอันโว้
บอกพวกหนูอันเศร้า
เออนอนที่เสานี่ของเรา
เออเบื้องนี้ถือมันอยู่วังไอ้เบื้อง
เออ
ของ ของเราสองอัน ไปเสาของลุงผ่านอีกสองไปเสาของวันน้อย
อืมตัวนี้ถืองามอืม
ถึกเนาะ งามอันนี้
กระปูน้ำข่อยว่านี่
อืม อืมหลายตือหลายปีแต่หากรอบเด้กรอบใหม่ๆนี่
มืออื่นนี่ใส่ดีๆแห้งหลายๆกว่านี้จังเสีย ยังอันสุดท้ายมะ
เอาไปเอาคือว่าเอาไปให้ประกอบเป็นหยัง
เดี๋ยวมึงกระปูน้อย
มา
คือบ่เอาไปให้มื้อนี้
บ่ใส่น้ำมันก็บ่ตายแล้วก็เป็น
เอากระถาของผาคันนี้ซะเนาะเลยจ้ะมันจังบ่เสียเที่ยวไป
ให้ของฝากกับมื้อแลงก็เอาไปเลย
ถ้าสิบ่ไปได้เที่ยวเฮ้ย
ง่าย
บ่แม่นเว้ากระทามื้อแลงก็เอาไปพร้อมกันมื้อแลง
อ้ามีปลามันก็ตายมันก็ตาย
กุ้งมันตาย
เดี๋ยวจะค่อยๆ
อันนี้เด้บ่ได้มา
บ่ถือบันไดด่างนี้ โอเค
เจอเดียวหลัง
มันกะกุ้งมันกะสิเริ่มเบิดแน่เนาะก็จะเนาะ
ใส่ใส่
ใครก็ใส่หั้นนะใส่คู่มือคู่มือหลายมันก็หลายคนใส่เนาะพี่น้อง
มันก็เวิร์ดยะ
กุ้งมันก็เริ่มเบิด ก็ถือบ่ได้
ก็ตุ๊ดบุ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 ด ก็หนาว
สิบ่อันสักพี่น้อง นะก็อดเอา
แม่หนาว แม่
หนาวก็จะเริ่มก็ย่างเมื่อ เรียกอยากเล่นเลย
มันเป็นเขาแล้วคุณจะก็แล้วดู
หน่าจะก็จะเกาะปีกให้ได้ค่ะ มันก็จะเกาะให้ได้เลย
กระปู
น่าเตะ
อันเดรวมเบิดเดี๋ยวมันสิจะ
เบิร์ดแล้วกระปูด้วยดิ
มันสิหนีบมันสิหนีบ
กัดเมื่อ
บอกแล้วกระปูด้วยโอ้ย
เอา
อืมก็ได้เติบอยู่นี่ ปลานี่เมื่อปีกใหม่ๆดูทางอีแมน
กระปูด้วย
โอ้ยได้เติบได้เติบ
นี่ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องซ้ำสิกิน เห็นแจ้งอยู่วะ
เห็น
เด้
ปลาเนาะ
เขาว่าพี่น้องแต่เขาปูน้ำเนาะพี่น้องเขาปูเขาปูหน่อยน้ำ
หนาววะนิว
หนาว
หนาวแห้งบ่
หนาวแรงบ่
ไปเมื่อป้าวันนี้ปะ
ป้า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 
ไปเมื่อเกิดปีเด้อ
ไปเมื่อก็ไง เดี๋ยวปีใหม่สีเมื่อบาทเนาะพี่น้องแล้วก็สิครู่จอยกับน้องอันสิออกมาหน้าเพราะว่าปีใหม่สิไปเอาของฝากเนาะอยู่บ้านปีใหม่ก็เลยบ่ได้ออกมาหน้ามื้อนี้ ก็เลยมีแต่ครู่จอยบ๊อบบี้น้องอันปะเดี๋ยวปีใหม่สิเมื่อกับน้องนิว ไปนิวเมื่อปะ
อ่ะอาบน้ำน้อยอีกแม่
ห่วย แล้วก็ร้อยไป เงียนก่อน
เราสิเอาไปไส
เอาไปตากงู
อันนี้เราจะเอาเมือเถียงหรือเอาตากไว้นี่
เอาไปตาก
เอาเมือเถียงบ่
มาเทียนดูเอาปี
ตากไว้แถวนี้ก็ได้มันบ่เสียหรอก
เอาไปจ้ะ
ตากไว้พอได้ใส่มื้อแลง
ยังไม่ได้สิไปใส่แถวอันนั้น เกิดมาไปใส่ล่ะ
เกือบอยู่เบื้องลุ่มปะนิ้วเมื่อปะ แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ก็มาหอเทือนแล้วเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาหอเทือนแล้วเด้อ แล้วก็ปีใหม่ก็สิเลือกกุ้งไว้เนาะกุ้งที่ปีใหม่หามาเลือกไว้หั้นแหละจักสิเฮ็ดจั่งใดกิน ปีใหม่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบางเทื่อก็สิเลือกไว้ตู้เย็นเนาะพ่อพี่น้อง เทื่อก็สิเลือกกุ้งไว้ตู้เย็นแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่เนาะพ่อพี่น้องคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย